ที่นี่สถานธรรมตามผู้รู้อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ที่มาที่นี่ได้นะคะก็ในการ search TikTok อะค่ะของคุณหนึ่งนะคะแล้วก็ไปดูในคอมเมนต์มีเบอร์ติดต่อค่ะปูก็เลือกเบอร์ติดต่อโทรเข้ามาแต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าที่นี่รับรับทุกวันเลย เพียงแค่เตรียม อุปกรณ์ส่วนตัวมาแค่นั้นเองค่ะแต่ข้อแม้ของเราก็คือว่า เรา อยากใช้วันหยุดกับครอบครัวเพราะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของสงกรานต์นะคะนี่ปูว่างในช่วงสัปดาห์เอ่อเป็นวันธรรมดาก่อน ก็เลยโทรมาที่นี่ที่นี่บอกว่ารับนะคะก็ อันนี้ สำหรับคนที่มีเวลาว่างในวันธรรมดาและอยากมีวัน หยุดตามปกตินะคะ ก็ที่นี่นะคะขอแนะนำนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแล้วก็ให้เบอร์ติดต่อกับ รถเขาก็ถามเรานะคะว่ารถเนี่ยมีรถมาไหมเราก็บอกว่าไม่สะดวกที่จะขับรถมาเองนะคะ ก็มีเบอร์รถตู้ให้นะคะรถตู้ก็มาส่ง ถึงที่เลยนะคะอันนี้ก็สะดวกค่ะ ส่วนพอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็สงบร่มเย็นมีธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้เราได้เดินหรือว่าได้เดินได้อยู่กับตัวเองอะได้มากทีเดียวค่ะอีกข้อหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกว่า คนเมืองน่าจะชอบนะคะก็คือในเรื่องของการถือศีลห้าค่ะเพราะอย่างปูเนี่ยอายุมากแล้วเนี่ยปูมียาต้องทานในตอนเย็นนะคะก็ ที่นี่ก็ทำให้ไม่ไม่รู้รู้สึกว่าเรา ผิดศีลหรือว่าการเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือยังต้องมีทาครีมนะคะหรือว่าใช้โฟมล้างหน้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ที่นี่อยู่แล้วไม่ผิดนะคะเพราะว่าถือศีลห้าค่ะ แปลกนะคะที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ที่ปู เข้าถึง ความสงบนิ่งได้ได้ได้ค่อนข้างไวนะคะก็ พื้นฐานที่นี่ก็เหมือนทั่วๆไปคือการสอนอานาปานสติค่ะในช่วงระยะเวลาที่ปูได้เริ่มมา ทำกิจกรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมในวันรุ่งขึ้นนะคะในตอนเช้าเราก็มีสวดมนต์ ไหว้พระค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือว่า เราทุกครั้งที่เราเข้ามาในสถานที่ปฏิบัติธรรมทุกๆที่นะคะที่เราผ่านมาหรือว่าตัวปูเองเนี่ยปฏิบัติธรรมมาหลายๆที่นะคะ ก็ต้องเข้าไปกราบพระก่อนนะคะพระพุทธรูป เอ่อเป็นประธาน หรือว่าพระประธานนะคะเราก็จะเหมือนกับเราฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แต่ที่นี่นะคะไม่มีพระค่ะมีแต่คำ อยู่สี่ห้าบรรทัดนะคะก็ให้เราปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนตามพระธรรมของพระพุทธศาสนาของพระศาสดาเรานะคะ อันนี้ก็ ตอนแรกๆก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ ใช่ไหมจริงไหมค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามที่ปูต้องกลับนะคะ มี คำสอน ที่ฟังซีดีอันนี้ทำให้เราน้ำตาซึมนะคะก็คือว่า เราต้องเห็นพระในกายเราก่อนคือต้องพึ่งเรา แล้วก็ให้เรามีเรื่องของพระธรรมหรือว่าการบัญญัติแต่ละคำของพระพุทธเจ้าเราเนี่ยค่ะ มี คำสอนต่างๆในหนังสือสวดมนต์อันนี้เราบางครั้งเนี่ยคนเมืองอย่างเราเนี่ยวิ่งหาหาที่เกาะอะค่ะ ก็จะ วิ่งไปหาพระที่นู่นดีไหมที่นี่ขอพรเรื่องอะไรเรื่องความรักเรื่องงาน หรือว่าเรื่องเงิน นะคะก็จะมีหลายๆที่ที่เขาไปมูกัน ในบ้านของตัวปูเองเนี่ย ไม่ได้มูในประเทศนะคะ เขาว่าถ้าไปขอเงินต้องไปเจ้าแม่ฮองหำที่ฮ่องกงก็ไปเราก็ไปไปตามทุกอย่างที่เขาว่าดีเราก็ไปค่ะ มีที่นี่เพิ่งให้เรากราบตัวเราเองหรือว่ากราบพระหรือคือกราบพระในกายเรา อันนี้ รู้สึก รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ สถานที่แห่งนี้ที่ทำให้เรา เห็น สิ่งดีๆในตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุเหมือนกันค่ะสาธุโมทนาสาธุค่ะ